โอเคครับ ผมก็ไปซื้อ ใบกันแตกมาเพิ่มแล้วครับ ห้าสิบใบ ใบละสิบบาท เนี่ยคนขายผมยืนอยู่ข้างๆครับ วู ก็เดี๋ยวมาตีต่อเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เบสตี ผมใช้บิวเพราะว่าผมเปิดบิวฟาร์มอยู่ผมขี้เกียจสลับของ ก็เลยเดวขวานจากเบสมาแทน โอเคมา เรามาเริ่มตีกันต่อเลย บิวผมก็พอมีเงินอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอเซตของก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มเลย ต้องตี ตีเขียวก่อนเนาะ เขียวปึ๊บ ปึ๊บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดใบนะครับ ต้องกดใบก่อน ใบมันจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ อ้าว ติดเลยทีเดียว โอ้ ดูสิ บอลจะติดมันก็ติดง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ ดูต่อครับ ต่อมาก็จะมาตี ขั้นสามนะครับ อันนี้คือขั้นสาม ก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขั้นสามไปขั้นสี่เนี่ยก็จะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่คือไม่ติดนะครับ ขั้นสามไปขั้นสี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ ไปเลย ก็จะยากขึ้นนะครับ ขั้นสี่แยกออกมาก่อน นี่คือขั้นสามไปขั้นสี่นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องคอยดูใบให้ดีนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ อ่า ติดแล้วครับ ขั้นสี่ ก็ใช้ไป เจ็ดแปด ใบนะครับ ก็ติดขั้นสี่ อันนี้ขั้นห้าแล้ว คราวนี้ขั้นสุดท้าย คราวนี้ผมมีขวานเบสที่เป็นมือหลักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมใส่โมเดลน้ำแข็งไว้นะครับ ผมก็จะเอาขวานเบสมือหลักใส่ไว้ทาง ขวามือแบบนี้นะครับ เอ๊ะ ใส่ไว้ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ เอาขวานเบส อีกอันหนึ่งที่เป็นเอาไว้รวมนะครับ ใส่ทางขวามืออันนี้คือขั้นห้านะครับ ขั้นห้า ขั้นห้าก็ ใส่ไว้ทางนี้นะครับ ขั้นห้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสติดก็ สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ผมมีสี่สิบเอ็ดใบผมก็ไม่รู้ว่า มันจะยังไงนะครับ ก็โอเคครับ อันนี้ก็กดครั้งแรกก่อนนะครับ โอกาสติดมันน้อยมากจริงๆนะครับ ซีเรียส คือกดไปไม่ต้องไปคิดว่า ไม่ใช้กี่ใบนะ <laughs> กดไปเรื่อยๆ ผมก็กดไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ แต่ต้องไม่ลืมกดใบกันแตกนะครับ ถ้ากดลืมกดใบกันแตกแม้แต่ครั้งเดียวคือ คุณจะรู้สึกถึงน้ำตานะ ที่มันไหลลงมา โอเคสามเปอร์เซ็นต์นะครับ กับอีกสี่สิบใบนะครับ เอานับถอยหลังเลย เดี๋ยวกดธรรมดาพอปุ๊บ อ่า หนึ่งแล้วครับ ไปต่อครับ สองนะครับ ไปต่อครับ สามแล้วนะครับ เงินจะหมดนะครับ ไปต่อครับ อันนี้คือสี่นะครับ นี่คือห้านะครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือหกนะครับ อันนี้คือเจ็ดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือ ไม่ต้อง <laughs> ดวงล้วนๆครับ ไม่มีอะไรผสม อันนี้คือแปดนะครับ อีกห้าครั้งเดี๋ยวเราต้องกดเงินนะครับ ครั้งที่แปดนะครับ โอเค กดเลยดีกว่า ได้ไม่ลืม ครั้งที่แปดผ่านไป มีครั้งที่เก้านะครับ สาม สอง หนึ่ง เสียงที่เราคุ้นเคยครับ ครั้งที่สิบ ครั้งที่สิบเอ็ด ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่แบบ คือถามว่ามีคนฟุกติดแบบว่าตีทีเดียวติดมีไหมก็มีนะครับ แต่ว่า ไม่กี่คนนะครับ ที่แบบว่าฟุกติด ก็คือเราลุ้นให้ขวานอีกอันนึงมันหายไปอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันจะติดนะฮะ โอ้จะอยู่ไหมเนี่ย ยี่สิบหกใบนะฮะ ฮึบ <laughs> มันดันติดขั้นสี่ง่ายด้วยดิครับ ฮึบ โอ้โห สุดๆ บอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  พักหายใจก่อนนะครับ ไปต่อครับ ต่อแบบไวๆเลยครับ เป็นความลุ้นของการตีขั้นห้านะฮะ ตอนนี้การแตกเราเหลืออีกสิบแปดใบนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะอาจจะใช้หมดนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ สิบสามไปแล้ว โอ้เพย่าไม่พอ ตีจนเงินหมดนะครับ นี่เหลืออีกสิบสองใบสุดท้ายแล้ว แล้วก็รวมกันนี้อีกก็เป็นสิบสามใบสุดท้าย เพย่าไม่พอแล้วนะครับ ตีจนเงินหมดนะครับ ก็ไปต่อ ถ้าสำเร็จเสียงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่สำเร็จนะครับ เก้าครั้งสุดท้าย จะได้ไหมเนี่ย เก้าครั้งสุดท้ายนะครับ เหลืออีกแปด น่าจะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อีกสี่ครั้งอาจจะได้ก็ได้นะครับ คือมันดวงจริงๆนะฮะแล้วขั้นห้า สามครั้ง ไม่ได้คือไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ก็ต้องหาใบมาเพิ่มนะครับ สาม สอง หนึ่ง ใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายแล้วครับ ก็ โอเคครับ ก็ห้าสิบใบก็ยังไม่ได้ขั้นห้านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ